Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี รุ่น Plug-in Hybrid Exclusive นะครับ รถใหม่ป้ายแดง หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้สุดยอดว้าว สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ประหยัดไปถึง สี่ ล้านบาท เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid สุดประหยัด ใครที่ชื่นชอบเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบตัว V นะครับ เครื่องยนต์หนึ่งเดียว สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร รวมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คันนี้ S-Class คันนี้แรงม้านะครับ ลองทายดู สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้าครับ เรียกได้ว่าแรงมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ เอส หกสิบสาม ตัวก่อนหน้านะครับ ก็พอ ๆ กันได้เลยนะครับผม และมาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับ สามารถใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับ วิ่งได้ไกลถึง สามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Regenerative Braking System นะครับ ทุกการเบรกหรือว่ารถเคลื่อนที่นะครับ จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ชาร์จไฟเข้าให้กับแบตเตอรี่นั่นเองครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีแรกของ Mercedes-Benz สำหรับรุ่น S-Class กับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ ได้ทั้งความหรูหราความแรงและความประหยัดในคันเดียวนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับรุ่น Exclusive จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขา และแน่นอนครับ กระจังหน้าของเขาเป็นแบบ สาม มิตินะครับผม ตัวนี้เป็นแบบกระจังหน้าโครเมียม ดูหรูหราสวยงามนะครับ สมกับตัว S-Class แน่นอนครับ ดาวโลโก้แบบลอยที่อยู่บนฝากระโปรงหน้านั่นเองครับ บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz S-Class รุ่นนี้นะครับ Exclusive อย่างที่บอกจะเน้นความเรียบหรูหรา ล้อแม็กลาย Multi Spoke นะครับ เป็นลายซี่ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ พร้อมกับตัวบ่งบอกที่เป็นเทคนิค Plug-in Hybrid ก็คือ Caliper Brake นะครับผมจะเป็นแบบสีฟ้านั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับตัวไฟหน้านั่นเองนะครับผมเป็นการดีไซน์ออกแบบสำหรับรุ่นเฉพาะ Plug-in Hybrid ด้วยกัน ด้วยตัวถังที่ยาวถึง ห้าจุดสอง เมตรนะครับ ประตูทั้ง สี่ บานจะเป็นระบบ Closing Aid for Door หรือว่าประตูดูดนั่นเอง เราเพียงแค่ปิดเบาๆเท่านั้นเองนะครับ ในรุ่น Exclusive ของตัว Plug-in Hybrid เอส ห้าร้อย อี นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว เอส สามร้อย ตัว Diesel BlueTEC ทั้งหมดเลยนะครับผม ดีไซน์ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี สวยงามนะครับ แล้วก็กันชนด้านท้ายพร้อมปลายท่อคู่แบบอลูมิเนียม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ตัวกันชนด้านท้ายฝั่งขวานะครับจะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จ Plug-in ด้วยนะครับผมง่ายๆ เราเสียบตัว wall charge ที่บ้านนะครับผมแล้วก็เสียบง่ายๆเลยนี่เราสามารถชาร์จไฟเต็มนะครับสามถึงห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับสำหรับระยะทางที่วิ่งได้ไฟฟ้าล้วน สามสิบสาม กิโลเมตร ถือว่ารถไซส์ขนาด S-Class นะครับประหยัดสุดๆไปเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่
Yes.
ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในสำหรับรุ่น เอส ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid คันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัว เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับจะเน้นความหรูหรา และวัสดุต่างๆ ก็จะใช้เป็นแบบวัสดุของเกรดสูงสุดของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะร้อนกับเบาะเย็นนะครับผมพร้อม Memory Package นะครับ หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นระบบมัลติมีเดียของเขานะครับผมก็จะมีตัวกล้องถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ มีให้แบบครบครันนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเสียงเขาก็เป็นเครื่องเสียงตัว Top Option Burmester ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับช่วงล่างของตัว S-Class ครับจะเป็นระบบ Air Suspension นะครับ เราสามารถปรับช่วงล่างได้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือปรับช่วงล่าง Comfort ได้ Sport ได้ด้วยนะครับ หรือว่าปรับสูงต่ำของตัวรถก็ได้นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof ทั้งหมดเลยนะครับ เอส ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid นะครับ เราจะไม่พูดถึงขุมพลังไม่ได้เลยนะครับ กับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ เราเพียงใช้แค่ปุ่มเดียวนะครับ ตรงคอนโซลกลางง่ายๆในการปรับโหมดนะครับ สามารถใช้โหมด อี วี นะครับ ได้ถึง สามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นระบบไฮบริดก็ได้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าระบบ Plug-in Hybrid ยุ่งยากนะครับ ผมบอกได้เลยคำเดียวว่าเหมือนขับรถเครื่องยนต์สันดาปเบนซินล้วนๆหรือว่าดีเซลล้วนๆเลยนะครับ ระบบจะเป็น automatic ทั้งหมด บางทีนะครับเราอาจจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำนะครับในการเปลี่ยนระบบของตัวไฮบริดกับมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ใช้ง่ายๆครับลองใช้ได้เลยครับ ด้านหลังนะครับสุดยอดของ S-Class ก็คือความที่ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายสุดๆนะครับ เพราะเบาะหลังเขาปรับเอนได้ถึง สี่สิบสาม องศานะครับ จากเดิมที่ สามสิบเจ็ด องศาด้วยกันนะครับ และไฮไลท์ของเขาก็คือจอ สอง จอที่อยู่ด้านหลังเป็น Rear Seat Entertainment นะครับ เราสามารถดูมัลติมีเดียต่างๆ แยกซ้ายขวาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ระบบปรับอากาศของรถคันนี้เป็น Luxury Climate Control ก็คือเป็นแบบ โฟร์ Zone นั่นเอง สามารถปรับตำแหน่งนะครับได้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ผู้โดยสารด้านหลังทั้งซ้ายขวา และยังมีช่องแอร์สำหรับเสา B ตรงกลางด้วยนะครับ เพิ่มความเย็นให้กับผู้โดยสารด้านหลังสุดๆ นั่งสบายนะครับ เรายังสามารถปรับตัวรองน่องนะครับ เบาะด้านล่างเนี่ยให้ยื่นออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เบาะด้านหลังเราสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้รถซีดานทั่วๆไปจะไม่มีระบบปรับไฟฟ้าสำหรับเบาะด้านหลังแน่นอนครับ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะด้านซ้ายนั่นเองนะครับ สามารถปรับเอนนอนได้ถึง สี่สิบสาม องศาพร้อมที่รองน่องที่ยื่นมาด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราสามารถเป็นผู้บริหารที่นั่งแบบเครื่องบิน First Class ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายทุกการเดินทาง รถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโล ราคารถป้ายแดง หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ BENZ NK นะครับ จัดพิเศษไปเลยนะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท กับยนตกรรมสุดยอดของ Mercedes-Benz นะครับผม จัดได้เลยครับกับยนตกรรมสุดยอดของ Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid รุ่น Exclusive คันนี้นะครับ สุดยอดความหรูหราทั้งภายนอกและภายในทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ